สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กถึงขนาดกลางชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่รู้จักเป็นอย่างมาก เนื่องจากลักษณะของกะโหลกศีรษะที่โดดเด่นนั่นเองครับ Rugops ชื่อของมันมีความหมายว่า ริ้วรอยบนใบหน้า เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ที่จัดอยู่ในประเภทซอริเชียน จัดอยู่ในกลุ่มเทอโรพอด และจัดอยู่ในวงเอเบลีซอริดครับ พบในประเทศไนเจอร์ มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลายเมื่อประมาณ เก้าสิบห้า ล้านปี มีขนาดตั้งแต่ สี่ เมตร ไปจนถึง หก เมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ตัน ถึง หนึ่ง ตันครับ มีลักษณะที่โดดเด่นนั่นก็คือกะโหลกศีรษะที่มีขนาดใหญ่ แคบ และดูสั้น มีฟัน ขนาด เล็ก เรียงเต็มขากรรไกร มีลักษณะที่โดดเด่นบนใบหน้าของมันนั่นก็คือ พื้นผิวของปุ่มกระดูกที่เรียงตัวกันอย่างไม่สม่ำเสมอ จึงเป็นที่มาของชื่อนั่นเองครับ มีขาหน้าที่สั้นมากและดูจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ แต่กลับมีขาหลังที่ยาวและแข็งแรงวิ่งได้อย่างคล่องแคล่วมากเลยครับ และในคลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ชนิดไหน ก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ